โอเคครับ ตอนนี้ก็อยู่กับผมในช่อง CASTER KUNG นะครับ วันนี้เรามาเล่นเกม Raft Day นะครับ ก็วันนี้นะครับเป็น EP แรกนะครับ ผมจะเล่นทั้งหมด 100 EP นะครับ ก็ละหนึ่งหรือว่า 100 วันนั่นเองในการเล่นเกม Raft Server นะครับผม สำหรับวันนี้นะครับ เรามาเปิดคลิปเปิด EP แรกเลย ก่อนอื่นเราต้องรีบไป หาของเพื่อดำรงชีวิตประจำวันตอนนี้ก่อนเลยครับผม ตอนนี้ก็มีเจ้าบักหลามนะครับ อยู่ด้านล่าง เตรียมจะแดกเราได้ตลอดเวลา <laughs> ตอนนี้ผมก็ต้องเก็บพวกเศษขยะ พวกเศษของอะไรเงี้ย เพื่อดำรงชีวิตประจำวัน โอ้โห ไม่ติดอีก โอ้โห เซ็งเลยครับทีนี้ ก่อนนี้ก็ โดดเดี่ยวมากครับ โดดเดี่ยวมากเลย แต่ไม่เป็นไรผม ต้องหาของมา เตรียมก่อนนะ เพราะว่าตอนนี้เหมือนไม่มีอะไรสักอย่างเลยครับทุกคน มีไม้กับอะไร โห แล้วของก็ลอยมาโคตรไกลกว่าจะมาหาเห็น <laughs> ครับ ตอนนี้เราก็เจอใบไม้ เก็บของทั้งหมดเลย <coughs> เดี๋ยวผมจะเก็บใบไม้นะครับ ใบกล้วยเหรอเนี่ย ใบกล้วยเหรอครับเนี่ย เศษไม้น่าจะเป็นเศษ ที่ลอยตามทะเลนะครับผม ส่วนตอนนี้ก็รีบเก็บดีกว่าครับ ผมต้องรีบดำรงชีวิตครับ นี่กด E เลยทีนี้ นี่เราทำอะไรได้ยังเนี่ย ยังทำอะไรไม่ได้เลยครับ ของยังไม่ครบเลย เฮ้ย ไม้ ต้องรีบเก็บไม้ก่อนนะครับ ทีนี้ผมเก็บพลาสติก นี่ครับ นี่ก็เป็นพลาสติกเหมือนกันนะครับผม เก็บของนะครับ สำหรับวันนี้เราก็เล่นยันดึกนะครับ EP นี้ เอาแบบเวลาตามเกมเลยนะครับ แบบตามเกมเลย มืดก็คือมืดครับ สำหรับวันนี้ก็ยาวๆไป ผมจะดูดิว่าวันนี้ผมจะได้อะไรบ้างครับ ของค่ำคืนนี้ ว่าวันนี้ผมจะสร้างอะไรได้บ้าง วันนี้อุ้ยกล่องใหญ่ๆเลยครับทุกคน โอ้ เดี๋ยวกล่อง โอ้ไม้ผมต้องรีบเก็บแล้วล่ะ อะไรวะเนี่ย แล้วมันเก็บไปได้วะ มาเก็บอีก มา อีกมุมมองนึงสำหรับคนที่อยากดูอีกมุมมองนึงนะครับ ก็เฟี้ยวดีนะครับ แต่ผมมองไม่เห็นอะ <laughs> ผมว่ามุมมองแรกมุมมองบุคคลที่หนึ่งอะดีสุดละ เดี๋ยว <laughs> ทำไมปาไม่โดน ทำไมผมปาไม่โดน โอ้โหมันกะยากอะถ้าเล่นอย่างเงี้ย มาครับผมอุ้ยผมจะเจอเกาะนะครับทุกคน เดี๋ยวนะ ผมจะเจอเกาะด้วยข้างหน้าครับ เฮ้ยปักหลามปักหลาม หวังว่า เรือเรามันจะไปอยู่ตรงเกาะนะ ไปผมอุ้ยตู้เย็นหรออะไรอะกล่องเหรอโอ้โหสีแดงซะด้วยอุ้ยของเต็มเลยอะทุกคนดู ว้าวว้าว วันนี้ผมก็ต้องหาทำที่ กินน้ำก่อนนะครับ เพราะว่าหลอดอาหารเราแบบ ใกล้จะไปอย่างเดียวเลยครับ มา โอ้ยฉลามอ่ะผมอุ้ยผมคราฟนั้นได้ยังอ่ะอาวุธ ไหนวะอาวุธนี่หรอ ยังไม่ได้หรอขาดเชือกก็ต้องคราฟเชือกก่อนนะครับทุกคน เรียบร้อยนั่นผมได้นี่กันมันมากัดเรือเรานะครับ เฮ้ยแต่คือของคราฟผมก็จะพังแล้วนะ เดี๋ยว โอ้แล้วผมก็พลาดอย่างเงี้ย ของคราฟเราจะพังละเดี๋ยวนะครับ เก็บก่อนเก็บก่อน โอ้แล้วก็อยู่ไกลซะด้วยนะกระโดดได้ไหม เผื่อมันจะไกลขึ้นโอ้ได้อยู่ สวยครับโอ้โหมันไม่ลอยไปตรงเกาะผมต้องรีบทำเรือก่อนนะทำเรือให้ดี ต้องขยายเรือแล้วก็ทำที่นอนครับตอนนี้ยังนอนไม่ได้นะ ต้องทำเตียงอีก เดี๋ยวผมเก็บใบไม้ก่อน ว้าว ของเต็มเลยครับ แล้วก็อันนี้ก็จะแตกแล้วด้วย เก็บได้อยู่อุ้ยไม่ถึงนี่อะไรครับเนี่ยอุ้ยถึงเกาะแล้วทุกคน ผมว่าจะขึ้นเกาะดีไหมทุกคนขึ้นเกาะแล้วเรือมันจะลอยหนีไปเลยอ่ะดูดิครับมีเหล็กอยู่ข้างล่างอ่ะลงไปโดน พี่หลามแดกแน่ๆเลยครับเนี่ย แล้วเรายังไม่ลงไปดีกว่าครับปล่อยผ่านไปดีกว่าเดี๋ยวผมต้องคาบเชือกก่อน ไหนวะเชือกนี่ เรียบร้อยนะครับผมจะได้ขยายเรือแล้วนะ พลาสติก โอ้ย โอ้ยตกเรือ พี่หลามจะแดกผมไม่เยอะดูมันจ้องอ่ะมันจ้องจะเล่นผมอยู่อ่ะทุกคน เดี๋ยวผมรอกันโอเคสวยงาม เก็บก่อน แล้วผมจะขึ้นไปดีวะ มันจะช้าไหมนะผมกว่าจะขึ้นเรือผมจะโดนพี่หลามแดกมาแล้วครับ ไม่เอาดีกว่าครับไม่คุ้ม เก็บของดีกว่าครับแล้วก็รอสร้างเรือดีกว่า ใบไม้นี่สำคัญนะครับต้องใช้ใบไม้เพราะมันต้องขาบเชือกเชือก <laughs> ขาบเครือก เฮ้ยอย่ามาจ้องเล่นผมนะครับ นี่ผมจะต่อเรือครับ ต่อยาวๆเลย พอนี้น่าจะโอเคละผมจะต้อง อย่าบอกนะว่าผมต้องซื้อที่เนี้ยอุ้ยไม้ไม่พอด้วยทุกคนเราต้องรีบเก็บไม้นะครับ เรียบร้อยของแตกแน่ๆเลยอย่างเงี้ยอุ้ย ชิบหายแล้วครับ เก็บไม้เก็บไม้ เดี๋ยวผมจะไม่มีนั้น ใช้ได้ยังวะพี่ครับโอ้ได้ละ ผมได้ละเดี๋ยวมันจะแตกนะครับทุกคนเวลาเราต้องรีบ ดูแรงตัวเองนะครับผมดูว่ามันจะแตกไหมอ่ะ เพราะว่าไม่ไงเราก็เรียบร้อยแน่ๆครับอยู่คนเดียวว้าเหวอย่างนี้ไม่มีใครช่วยเหลือเราแน่นอน ผมเห็นละถังยังใหญ่เลยครับ <coughs> เดี๋ยวนะครับ โอ้ยผมไม่ถึงอ่ะต้องกระโดดไหมครับเอ้า เร็วไปเหรอ ผมต้องกระโดดไหมเนี่ย สวยงามครับอุ้ยที่ได้เชือกมันต้องสองได้หินมาอีก ได้หินกับเหล็กเหรอ โอ้ยมีถังอะ โอ้ย ทะเลกว้างใหญ่ไพศาลมากเลยครับ ยังไม่มืดนะครับวันนี้ดูเดียวผมจะสร้างอะไรได้มั่ง ไปสวยงาม สวยงามครับใบบัว สวยงามครับ เก็บยาวๆครับผม ดูว่าเราจะสร้างอะไรได้บ้าง ของก็ต้องใช้อะไรบ้างนะครับ ที่ปิ้งนี้เอ้ย สร้างได้แล้วเหรอ สวยดิ ไว้ตรงไหนดีวะ กด R เพื่อหมุนเนาะ ไว้ข้างๆมันจะดีไหม ยังไงเราก็ต้องต่อไปนะ ไว้ตรงนี้แล้วกัน ตรงนี้ ที่ปิ้งปลานะครับผม เดี๋ยวยังไม่ได้ต้องซื้อเบ็ดด้วย ผมจะได้ตกปลามากินนะครับ เพราะตอนนี้ผมเริ่มจะหิวแล้วล่ะทุกคน เพราะว่าระบบเกมนี้มันเป็นระบบแบบสมจริงนะครับ ระบบแบบว่ามีหลอดมีเลือดน้ำครับ หลอดน้ำ <laughs> เหี้ยอะไรวะเนี่ย โอ้ย จะหมดแล้วเหรอครับเนี่ย ยังฟ้ายังโล่งอยู่ครับ ขอหน่อยแล้วกัน สวยงามครับ ผ่านไปได้ดีนะครับ ก็ตอนนี้เราก็ทำได้แค่ฟาร์มเก็บไปก่อนนะครับผม เอ้าโห ไม่โดน ผมยังตาไม่ดี <laughs> ตาเขปะเนี่ย อ๋อเนี่ยเก็บยาวๆนะครับ เก็บยาวๆครับ เก็บพลาสติกยาวๆ อันนี้เราก็สร้างไปก่อนนะครับ เก็บอีกหนึ่ง เก็บอีกหนึ่งอ่ะ อ๋อ ผมไม่แม่นเลย ผมต้องกะละทุกคน <laughs> ผมไม่แม่นเลยอะครับทุกคน สวย กดอีใกล้ๆครับ ใกล้จะถึงกล่องละ เน้นกล่องเลยว่ะ อุ้ย ของบานแล้วทุกคน สวย มันจะมีช่วงหนึ่งอะครับ ไม่ค่อยมีของเลยอะ ผมเคยเล่นอยู่นะรอบนึงอะ แต่ผม ยังไม่เคยเอามาให้ทุกคนดูอะ ตอนนั้นผมแบบ เล่นกับน้องชายไง ยังไม่ได้ทำห้อง ทำช่อง <laughs> ทำช่องเลยครับ ทีนี้เราใส่ไม้ไปดีกว่า เดี๋ยวผมต้องทำเบ็ดตกปลาเลยไหม เฮ้ย เอานี้ก่อนแล้วกันที่รองน้ำเหรอ ที่ตักน้ำด้วย เฮ้ย ทำไว้ให้หมดเลยครับ เดี๋ยวผมจะเอานี้มาวาง เฮ้ย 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 ตรงไหนดีวะ นี่ สวยงาม อุ้ย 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 สวย ที่รองน้ำหมอมันต้อง ตักน้ำ มันเป็นแก้วมันตักได้ปะวะ มันต้องใช้ถังวะทุกคน ใช้ถังเหรอ นี่ไง ถังตักน้ำปะ อ๋อ นี่ไง อ๋อ ถังตักน้ำหมอ แล้วก็ใช้ อ๋อ นี่ไง โอเคครับ ผมต้มน้ำไว้กินนะครับ เพราะว่าเริ่มหิวน้ำแล้วครับตอนนี้ <coughs> อากาศก็พอใช้ได้นะ ก็ร่มรื่นอยู่ครับ เดี๋ยวผมต้องกันตรงนี้ เนี่ย กันมันก็ถ้ามันกัดตรงกลางก็เรียบร้อยอะ สดใสอะฟ้าโอ้โหพระอาทิตย์จะตกดินแล้วครับวันแรกของเรา วันแรกของเราก็น่าจะได้ประมาณเฮ้ยมันจ้องจะเล่นผมอยู่ครับเฮ้ยเฮ้ย มันจะทำอะไรผมอะ ทำอะไรเรือผมอะเกินไปแอปเปิล ส่วนมันสร้างเรือได้มันสามารถสร้างได้เลยนะครับ สร้างต่อเหรอโอ้ไม่ของไม่พอ เก็บของก็ดีกว่า เริ่มมืดแล้วนะครับผม วันนี้เราก็ได้ของ2อย่างนะ สำหรับวันนี้เราได้สองอย่างครับ ชิวๆไปครับมืดแล้ว ตกดึกนะครับ สวยงามครับ สวยงาม เก็บของยันมืดเลยครับ ผมจะทำงานยันเช้าอีกวันเลยนะครับเป็นต่อ EP นะ1วันของในเกม ไปยาวๆครับเก็บไปมืดก็ยังทำงานต่อครับ มืดผมก็จะทำงานครับ แต่ว่าผมต้องใช้ไฟอาศัยไฟในนี้เหรอ อ๋อนี่เรากินได้ใช่ไหม ตักมา ใส่ต่อ กด ต้องใส่อะไรอ่ะอ๋อ นี่ไงใส่ ต้องตกเบ็ดไหมเนี่ย ตอนกลางคืนแล้วมองอะไรไม่เห็นเลยครับ เฮ้ยผมเอาไม่ได้อ่ะ ดวงจันทร์นะครับทุกคน เก็บเก็บเก็บ รีบเก็บโหกลางคืนผมมองอะไรไม่เห็นเลย มันมีไฟไหมวะเนี่ย โอ้โหทุกคนมืดจัดเลยครับ โอ้โหตอนกลางคืนน่ากลัวมากเลย มีพระจันทร์ส่องแสงอยู่ โดดเดี่ยวเลยครับ <coughs> เดี๋ยวเราต้องกินน้ำดำรงชีวิตกันครับ โอเค ใส่กรอบไฟไว้ ไฟก็ไม่ได้สว่างเลยนะครับทุกคนไม่มีไฟเลยเหรอเนี่ย มีไฟไหมอะ เบ็ดทำได้ยังอะยังทำไม่ได้เลยครับ โอ้ไม่มีไฟเลยครับตอนนี้ มืดตึ๊บมืดตึ๊บเลยครับทุกคน เดี๋ยวนะ ตอนนี้ผมมองไม่เห็นไฟเลยครับ โอ้โห เก็บของยาวๆ เก็บยาวๆเลยครับ โอ้พระอาทิตย์ไม่ใช่พระอาทิตย์พระจันทร์อุ้ยมีอีแรงด้วยเหรอ มันจะมาแดกผมแน่ๆเลยมันรอผมตาย ผมต้องรีบทำเบ็ดก่อนครับไม่งั้นผมตายแน่นอน เชือก สวยงาม ตอนนี้ผมขาดไม้อ่ะ อุ้ย อย่าบอกนะเช้าแล้วอ่ะ เช้าเร็วเกินไปไหม ยังนี่หว่า น่าจะเที่ยงคืนแล้วมั้งครับนึกว่า6 โมงเช้าแล้ว6 โมงเช้าแล้วมั้ง ไป ชิวๆไปอากาศตอนกลางคืนมองอุ้ยเหมือนจะมีอะไรด้วยครับตรงนู้นน่ะเหมือนจะเป็นเกาะเหรอ อุ้ยทำไมพายุมันแรงมากเลยครับตอนนี้โอ้โห อุ้ยมีเกาะสองฝั่งเลยนะครับ อุ้ยผมรู้สึกกลัวนะเอาจริงเอาแตกของแตกแล้วเนี่ย จบแล้วผม โหทุกคน โหฉลามอุ้ยมีเกาะสองฝั่งเลยนะครับเกาะฝั่งนู้นกับฝั่งนี้แต่เราไม่สามารถที่จะบังคับเรือไปได้ ทำได้แค่ รอว่า วันวันหนึ่งจะลอยไปติดที่เกาะเกาะหนึ่งนะครับ ตอนนี้ฝนตกโอ้โหฟ้า โหโชคร้ายจริงเลยครับ อยู่คนเดียวครับลุงวินนะครับอยู่กับลุงวิน <laughs> โหดูดิครับสักไกลเลยครับ อยู่กับลุงวินอีกแล้วนะครับวันนี้ <laughs> โหลุงวินเรานี้อยู่คนเดียวตลอดเลยนะ สู้นะครับลุงวิน ตัวละครนี้ก็ชื่อวินนะครับผม โอ้ยอุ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 ้ยผมจมน้ำผมจมน้ำอุ้ยอุ้ยอุ้ยฉลามฉลามแดกผม โอ้ย แล้วน้ำมันก็แรงด้วยนะโอ้โห แล้วน้ำมันแรงด้วยทุกคน โอ้โหฝนก็ตก สุดยอดเลย โอ้ my god โอ้ my god ฉลามก็กัดผมอีก แล้วผมไม่มีปลาเลยต้องรีบตกปลาแล้วเนี่ยไม่มีอาหารแล้วครับ เอาเป็นว่าเรา ต่อแพสักหน่อยนะ โอ้ต่อได้แค่นี้แหละไม้ไม่พอ เดี๋ยว เราต้องเก็บก่อนนะมั้ง ผมว่าเดี๋ยวผมต้องรีบเก็บของก่อน จะตายด้วยซ้ำโอ้โห อุ้ยสูงจัดอะทุกคน คลื่นพาผมโคตรสูงอะ โอ้ย สวยงาม มีวิทยุเหรอ วิทยุอะไรอ่ะปลดล็อกวิทยุได้แล้วเหรอ ใช่มันตามเลเวลนะน่าจะตามเลเวลผมจำได้อยู่ ใช่ไหมหรือไม่ใช่ อันนี้ก็โอ้ยผมจะตายทุกคน ผมต้องตกปลาละ ผมจะตาย โอ้ยหิวอะทุกคน ผมจะตาย เอ้ยผมมองอะไรไม่เห็นแล้วโอ้ยทุกคนผมจะตาย อ๋อนี่ไม่มีปลา มันสามารถใช้ตกปลาได้ ผมจะตายทุกคนเฮ้ยจะมีหอมอยู่ผมกินหอม ตรงนี้ โอ้ยอะไรวะ ผมกินหอมหมดแล้วกันทุกคนผมใช้เบ็ดไม่เป็นว่ะอุ้ยผมใช้เบ็ดไม่เป็น <laughs> ใช้ยังไงวะเนี่ย ผมกินหอมก่อน ดำรงชีวิตก่อนวันนี้ ไป ปกติมันต้องมีอะไรจุดแดงๆป่ะ โอ้เก็บไม่ได้ด้วย กินนะครับกินเถอะ อ๋อมันต้องดึงเหรอ หรือยังไง อ๋อ ต้องดึงเหรอ อุ้ยปลากระเบนทุกคน โอ้ ไม่ได้กินปลาหรอกวันนี้ โอ้น้ำผมก็จะหมด โอ้ได้หนึ่งตัวอ๋อเข้าใจแล้วครับ เดี๋ยวกินน้ำก่อนโอ้จะตาย เอาพี่หายแล้วยังไม่ต้มน้ำ เอาตายอย่างงี้น้ำทะเล โอ้กินแล้วครับโอ้ ตายอย่างงี้ ตาย เกือบตาย โอ้ยโอ้ยเอาไม่ถึงอะไรมาเนี่ย โอ้ทุกคนมันไกลเกินอุ้ยกองอย่าเพิ่งไปไหนลูก โอ้ยไม่ถึง อุ้ยผมต้องใช้วิชา โอ้โหไม่ถึงทุกคนเสียดาย ไม่เป็นไร ไม่เป็นไรครับผมต้องรีบปิ้งปลาไว้ ผมต้อง save ตัวเองนะครับผม เดี๋ยวนะ สวยงาม ผมได้แพใหญ่แล้วทีนี้ โอ้โหแล้วคลื่นก็เยอะซะด้วย สวยงาม เก็บของกันครับ วันนี้นะทุลักทุเลมากเลยครับ ผ่านไปอีกวัน <laughs> กับชีวิตคนอย่างฉัน สวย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 โอ้โหไม้อุ้ยเต็มเลย โหมันไม่เกาะให้ผมอะ สวย ไม่เกาะด้วย โอ้ยทำไมมันสูงอย่างเนี้ยเหมือนจะเช้าแล้วมั้งครับเนี่ย โอ้ยปลากระเบน ผมทำอาหารได้ไหมเนี่ยทำไมมีปลากระเบนด้วยวะ มันจะเล่นผมปะเนี่ย มันจ้องจะเล่นผมอยู่แน่ๆเลย มีปลากระเบนแทนฉลามแล้วเนี่ยเฮ้ยฉลามไปไหนไม่รู้อะทุกคน ผมไม่เห็นฉลามเลยครับตอนนี้โอ้ยมันใกล้จะเช้าแล้วนะครับ โอเควันนี้เราก็ได้ปลามา เก็บครับ ยาวๆไป โอ้ยปลา <laughs> ผมยังทำอะไรไม่ได้เลยผมต้องรีบกินน้ำแล้ว สวยงาม สวยงาม กินได้เลยเหรอเนี่ย เดี๋ยวกินปลานะครับ โอเค ก็ สำหรับวันนี้นะครับ เป็นวันแรกนะครับ EP แรกเลย ก็ วันนี้เราได้ เจ้า ที่ทำอาหารปลานะครับ ก็คือที่ปิ้งไฟกับที่ทำน้ำกินนะครับ วันนี้ก็ถือว่าวันนี้ก็ได้อยู่นะครับ ขยายเรือเพิ่มด้วยนะ ขยายเรือเพิ่มไปประมาณ 10 กว่าช่องได้ไหม10 กว่าช่องได้อยู่ครับ ก็วันนี้ก็ถือว่าโอเคนะครับ วันใหม่แล้ว เดี๋ยวรอดู EP หน้านะครับ ว่าลุงวินจะเอาชีวิตรอด ได้ถึงวันที่เท่าไหร่ และจะเอาชีวิตรอดได้อยู่นานแค่ไหนนะครับ ก็รอดู EP หน้าได้เลยนะครับสำหรับวันนี้ ไปก่อนนะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยครับ บ๊ายบาย